สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่ปากีสถานตอนเหนือนะคะ วันนี้พวกเราจะพากัน เพื่อนๆไปที่สะพานฮุซานีนะคะ ไปกันเลย ระหว่างทางเดินไปสะพานนะคะ เราก็จะผ่านหมู่บ้านของชาวบ้านที่อาศัยระหว่างสองข้างทางนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ที่เปลี่ยนสีนะคะ เด็กๆที่นี่ก็ เยอะมากนะคะ แล้วก็เดินเดินไปเดินมานะคะ พวกเราก็จะเดินเลียบกับ ตรงทางเดิน ซึ่งก็จะสองข้างทาง แล้วก็มี ร่องน้ำไหลผ่านสวยงามมาก ก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ บ้านของชาวบ้านที่นี่ก็จะเป็นแบบเรียบง่ายนะคะ ก็คือจะเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็มีการ ขายของนะคะ มีขายพวกแยมหรือว่าขายพวกของทอดที่เป็นคนท้องถิ่น อันนี้เขาก็จะกินมันฝรั่งกันนะคะ เป็นมันฝรั่งสีชมพู พวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ สะพานฮุสนี สะพาน hussaini นะคะ ก็คือเป็นสะพานแขวนที่อยู่เหนือทะเลสาบโบริช ทางภาคเหนือของประเทศปากีสถาน ก็สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1978 สภาพก็ร่องแร่งนิดนึง แต่แล้วก็มีลวดสลิง แล้วก็ มีไม้มัดเป็นท่อนๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นช่วงที่ฤดูน้ำหลาก ก็จะน่ากลัวทีเดียว เพราะว่าน้ำไหลเชี่ยว แต่พวกเรามาช่วงตุลาคมนะคะ ก็จะน้ำค่อนข้างแห้ง ก็เลยไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ พวกเราก็เลยลองเดินข้ามไปนะคะ ก็ช่วงแรกๆก็กลัวกล้ากลัวๆ ตอนหลังๆก็ชินแล้วก็เริ่มโอเค เขาก็ความยาวของสะพานแห่งนี้นะคะ ก็จะประมาณ 660 ฟีตนะคะ แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำก็จะประมาณ 100 ฟีต ที่นี่เขาก็จะมีบริการซิปไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเล่นได้ แต่พวกเราไม่ได้เล่นนะคะ สำหรับเด็กนั้นก็ไม่อนุญาตให้เดินข้ามนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ใหญ่ไปด้วยก็ตาม เด็กก็จะอนุญาตให้แค่ถ่ายรูปแค่ตรงต้นคอสะพาน อันนี้เป็น ความกว้างของ สะพานกับท่อนไม้นะคะ ระหว่างเดินไปก็เริ่มเสียวๆแล้วก็สั่นๆช่วงแรกๆสองคู่นั้นคู่รักคู่นั้นไม่ได้ข้ามไปนะคะ เขาแค่ถ่ายรูปตรงนั้นแล้วก็เดินกลับ ส่วนพวกเราก็เดินไปจนสุดเลย พอเดินไปถึงปุ๊บก็โล่งเฮ้อแล้วขาเดินกลับนี่คือ เป็นแบบชิลๆมาก เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเดินแบบระวัง เพราะว่าช่วงไม้ที่ต่อกันเป็นท่อนๆนั้นมันจะค่อนข้างกว้างทีเดียว ก็ต้องจับแล้วก็ระวัง จากนั้นพวกเราก็มานั่งชิลๆนะคะ ตรงจุดชมวิวหรือว่าสวนหลังบ้านของคนที่ขายท้องถิ่นนะคะ เขาก็จะเปิดร้านขายพวกมีหรือผลไม้แห้งนะคะ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ผลไม้แห้งเชอรี่ แล้วก็ของทอดนะคะ เป็นมันฝรั่งชุบแป้งทอด แล้วก็มันฝรั่งที่เป็นแท่งๆกินคู่กับซอส แล้วก็จะมีชาด้วยนะคะ ที่นี่เขาก็ชอบดื่มชากัน อันนี้เป็นเจ้าของร้าน พอมาถึงที่พักทาชิก็ออกสเต็ปแดนนิดนึงนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย